กราบสวัสดีครับ ก็เครื่องตัดหญ้านะครับ ราคาพันกว่าบาทได้อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสี่จังหวะของทางร้านผมนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมเลย กล่องอุปกรณ์และหัวนะครับ อย่างแรกเลยผมพามาชมหัว ตัวนี้เป็นสี่จังหวะนะครับ คลัตช์หนึ่งสปริงนะครับ เหมือนกันกับของแท้นะครับ ข้างหลังลานสตาร์ทเป็นลานสตาร์ทดึงเบา พร้อมบอกยี่ห้อโกบอสนะครับคาบูภาพปั๊ม ประหยัดน้ำมันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้ปรับจูนได้ด้วย ส่วนอุปกรณ์ที่ว่าผมบอกว่าได้เยอะได้อะไรบ้างนะครับ บางใบสีแดงนะครับ สายสะพายหนาๆนุ่มๆ ถุงอุปกรณ์เครื่องมือให้ไป มือจับสายคันเร่งให้ไปนะครับ ใบนะครับ ปกติเขาจะแถมแค่ใบปังตออย่างเดียวนะครับ เซตนี้นะครับพันกว่าบาท ผมให้ใบปังตอ ใบวงเดือน ยังไม่พอครับ ผมให้กระปุกเอ็นไปด้วยนะครับ ก้าน นี่ก้านของเขา เป็นก้านล็อกนะครับ ก้านล็อกแบบนี้เลย กกเผาใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ มีตัวของสายสะพายสองอัน แล้วก็ประกับแฮนด์สวยๆ หัวเกียร์ทรงสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิมง่ายนะครับ ตัวนี้ขนาด ยี่สิบแปด มิลเก้าฟันนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ชุดนี้นะครับ ราคาแค่พันกว่าบาทนะครับ การจะเลือกซื้อแต่ละทีนะครับ เลือกซื้อราคาถูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หรือของแถมเยอะไม่ได้ต้องของมีคุณภาพหรือของดีนะครับ สนใจนะครับ กดสั่งซื้อเข้ามาได้ ของแถมเยอะแยะเลยนะครับ สี่จังหวะยี่ห้อกูบอสนะครับ ขอบคุณครับ